แก้วละ10 20 บาท
<laughs> สรุปแก้วละ10หรือแก้วละ20
10 20 บาท
โอ้ เออเป็นตาตีปากพ่อค้า
บอกร่วมกันไหม
มีอะไรบ้างครับ โอ้ย ว่าได้อยากเบิ่งหน้า
น้ำได้นั่น
เออ มีสตรอเบอรี่ ช็อกชิพ
มันเป็นสตรอเบอรี่ องุ่น
ช็อกชิพสตรอเบอรี่ชาเขียว
ชาเขียว
วานิลลา
ไอ้มีช็อกโกแลต
บ่กินสีผิวคือเจ้าของดอก เอาชาเขียว กะทิ แล้วก็วานิลาครับ
เออ
ใส่แก้ว
ใส่แก้ว
แก้วจังหวัดครับ
ใส่แก้วเถอะ
ใส่แก้ว พอวางกินป่ะครับ พอไปกินของมันเนาะ <laughs> โอ้มื้อนี้พระอาทิตย์หมานแฮง
พ่อ
โอ้ย นี่มาไล่ส่งกลับบ้านมาพ่อกลับอีสานบ่
กลับอีสาน
นี่
มาไล่ส่งกลับตัว
เป็นยังมื้อนี้บ่
ผู้ใดได้เงินหลายดูแลผู้บ่อยู่เบื้องหลังนี่เด้อบ่แล้ว
ผู้บ่อยู่เบื้องหลังบ่ดูเลย
เดี๋ยวดูแลผู้บ่อยู่นะ
บ่เป็นดูแลแต่ขี้กากผู้บ่อยู่เบื้องหลังนี่
จังหวัดครับ
ผู้ใดได้เงินมาไล่เอาให้อาจารย์นักดนตรีแน่พวกได้ซื้ออันค่าปิ้งไก่กลับบ้านนี่เด้อ
จัก100 200เนาะ
ทิปร่วมกันก็ได้ดอกเพราะว่าเสียพ่อได้ค่ากับของกับน้ำกลับบ้านผู้ใดหมานมา
ไปเฮ็ดเป็น
โอ้ย เป็นหยังก็มาต้องมา
มึงไปเห็นคนนี่ไป
เบิ่งหน้าตาพ่อกัน
ลอตเตอรี่พ่อ
ลอตเตอรี่ติ
โอ้
ลอตเตอรี่
เลย
ซื้อแล้ว ซื้อแล้วเล่าเหรอมึง
เจ้าคนใส่
เลย
เลย
เออคนเลย
นี่
วังสะพุง
คนวังสะพุงว่ะ
จ้าวังสะพุง
คนวังสะพุงนี่ขายลอตเตอรี่ดีขนาด
เออทางนั้นคนเขาขายลอตเตอรี่ดีเนาะ
ขายอย่างก็รวยคนวังสะพุงนี่
คนร้อยเอ็ดก็ว่าวังสะพุงบ่เลย อย่างก็บอกว่าคนเลย
เว้าได้อยู่บ่คนร้อยเอ็ดนะเว้าได้
เอาได้
เว้าแบบไหนล่ะ
ผู้ที่ขายลอตเตอรี่เสี่ยวนี่
เนี่ย
ผมถามมาเนี่ย
บ่
มันเป้าไปว่าโดนไปจังหวัดเลยร้อยเอ็ดจังครับ
อ๋อ
เอา อย่างเขาบอกว่าคนเลย
ทางเมืองเลยบ่
บ่รู้อย่างกัน
เมียทางเมืองเลยแล้วเว้าได้อยู่ว่า
โอ้ยคนนี้บอกว่า
เจ้าเว้าคือคนหลวงพระบางนี่นะ
อยู่รอบตา
คนเลยเขาก็เว้าแบบนี้นะเนาะ
อะไรก็พอ พ่อ อะไรก็
อยู่รอทาคนยากบาดพ่อก็เว้าเป็นย่อ
แม่นบ่
ย่อเลย จะมาแต่ใส่อ้ายเอ่ยให้เนี่ย
นี่
ตัวเอาเนาะ
ตัวเอา
แต่เก่าคนมาขายลอตเตอรี่มาแต่เมี่ยงเลยมาแต่มาทับ
บอก นี่มัน
อ่านภาษาเว้าเอา
มันจะกินมันจะพ่นย้อนเลยบ่ขายลอตเตอรี่
สำเนียงมันบ่เว้ายากเด้คนเว้าแต่ก็เว้าเขาเดี๋ยวพอได้หัดก็เว้ากันได้
แม่นบ่ แอบแปะ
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 เอาเว้าเขาเดียวเลยเพราะแต่งานนี้จะเขาบอกนะเขาบอกเขาไม่ซ้ำ
บ่เล่าจอย แม่สวัสดีครับ ฮัลโหล ไปอยู่ ไปใช้มา
โอเคครับ
นะครับ
มีคนฝากมาแต่ว่าบอก ครับ แม่ไปเฮ็ดธุระก่อน
นี่ครับบรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง
ละ
จ้า
ไปเอารถ โอ้ ไปเอารถพะนะวะ ไปเอาอันสาดเขามานั่งกินข้าวตัวนี้ แม่รถสิ
สาดหนีรถเฮาน่ะแม่ สาดก็อยู่ในรถ
เอาที่ไป โอ้ย บ่ได้อีก นี่
แป๊บนึง
มันดีมากแม่ คันนั้นเอาไปเซอร์วิส คันนั้นเขาเอาไปเฮ็ด
แม่แก้มเห็นคลิปนี้ให้แม่แก้มล้างรถด้วยครับ นี่แถวนี้นะครับ ฮัลโหล
เดี๋ยวก็ทันแล้วสิ
แม่ไปนอนโลตัสกันบ่
บ่
แม่ แล้วตอนแรกเราบ่เชื่อว่าเราไปนอนโลตัสไปอ้าย
พากันไปปูสาดนอนอยู่โลตัส
น่ะ ไปกันแล้ว อะไร คันให้ผู้นี้บอกได้คักกับผม
เว้าโพดโพด เว้า คันเว้าอิหยังก็เกินผู้เกินคน คักอยู่ดอก แค่แน่แต่บ่เว้า
เอาไปแก้วเราไปกับไผ เราไปเฮ็ดเล็บอยู่ไสดี ในตลาดใช่ปะ แล้วแม่กินข้าวครับ
เล็บหยังกะซ่างเบิ่งหมดนี่
มาเขาตัดเล็บผมเป็นโรคจิต
โรคจิตดีๆล่ะคุณผู้ชม มีโรคจิต พี่น้องว่าบางหนาเขาเป็นโรคจิตครับ กินข้าวด้วยครับ พ่อกินข้าวครับ พ่อกินข้าวครับ กินข้าวนำกันบ่
ก้อยเกยไหม พ่ออาทิตย์ ใส่ละห้อง
เออ ถ้าฮักไปฮักสีนุ่นฮักกันใส่ยัง
อยู่ไสเนาะบัดนี้
พูดดิ นั่นอีแม่
ของเฮารัก
มันต้องได้ใส่เอาตามละพอดีเลย
แม่
โอ้ สามมาพ่อวะ
กินกันหมด ไม่ยังดอก ไม่สอดตากครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 3 ของวันนี้
คลิปที่ 3 แล้วติ
แม่น
ห่วย มาทางว่า วางไว้โลด
อย่าหลบเด้อ อย่าหลบ
โหลดก่อน โหลดก่อน
เหลือใจไหม
แม่เนยครับ นี่เฮ็ดหยัง แกงเผ็ดบ่ มาเอาถ้วยโฟมครับพี่น้อง แม่
ทอนบ่
ทันอยู่
มีบ่ในแก้วในนั้นทอนเอาเลย เอาไปไว้นั่นแหละในถ้วยนั่นแหละ
มีถ้วย มีอยู่
พอบ่
มีอยู่ เหรียญ 5 บาทพอดี เงินเหรียญ 5 เหรียญบาท คือล้างอีหยังนี่ ฮะ
หอย
อ๋อ
หอย
โอ้ย หอยนี่ย่างบ่ตรงนี่
หมู 5 บาท 10 บาท
<laughs> นั่นบ่ต่อให้อยู่ หอยแครง
โอ้ย
จะไปกินข้าวครับ
โอ้ กินแล้วครับ
มากินอีกก็ได้ตัว เอ้ย อันนี้เงินทอนนะครับ เงินทอนเนี่ยเก็บไว้เป็นส่วนกลางครับ
แม่
มา ไหน
แต่ว่าเว้าข่าวเกี่ยวกับสาวน้อย คนเบิ่งเด้ แต่ว่ามันมีหลายช่องอยู่เด้ มันมีหลายช่องอยู่เด้ คนเบิ่ง 30,000 40,000 30,000 40,000
อุ้ย มันทอดมาที่นี่มาเลย
เนาะ
ไม้เฮา
มื้อละสองคลิป
แม่นครับ บางหันอยู่ใน
อยู่โลตัส
โลตัส ห้ากลับมาจากโลตัสครับ มันฮ้อนแม่ อยู่นี่มันบ่มีหม่องอยู่ ก็เลยแบบ
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ
ขอบคุณคุณแม่ออนครับ
ครับพี่น้อง
บ่พอวะ ฮะ เอามาอีกถ้วยหนึ่ง บ่พอ บ่พอดีบ่
พออยู่ พออยู่
สามถุง
สามถุง
มันแม่นอีหยังแน่ล่ะแม่
ก้อยเนื้อ
โอ้โห
อาหารสิงโตครับ
อาหารสิงโต
อันนี้ก็เป็นต้ม อันนี้เป็นลาบสุก อันนี้เป็นต้ม กับเจือ เจือ เอาสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้สักก่อนครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋น อรรถพล Official สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ